ห้องบันทึกเสียงไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ราคาแพงคุณสามารถดัดแปลงห้องเล็กๆ ในบ้านได้ง่ายๆ เริ่มจากการเลือกห้องที่มีเสียงรบกวนน้อย และสามารถปิดประตูได้แน่นหนา จากนั้นให้เรามาดูอุปกรณ์พื้นฐานที่คุณจะต้องใช้ 1. ไมโครโฟนคุณภาพดี เริ่มจากไมโครโฟน USB ซึ่งติดตั้งและใช้งานง่าย 2. ขาตั้งไมโครโฟน สามารถใช้ขาตั้งแบบตั้งโต๊ะหรือแขวนตามความสะดวก 3. หูฟังครอบหู เพื่อฟังเสียงบันทึกได้ชัดเจนและไม่มีเสียงรบกวน 4. แผ่นซับเสียง คุณสามารถใช้ฟองน้ำหรือผ้าห่มหนาๆปิดผนังเพื่อกันเสียงสะท้อน 5. โปรแกรมบันทึกเสียง มีโปรแกรมฟรีหลายตัวเช่น Audacity ที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพขั้นตอนการตั้งค่า วางไมโครโฟนในตำแหน่งที่เหมาะสมห่างจากกำแพงและพื้นที่เปิดโล่ง ติดตั้งแผ่นซับเสียงรอบๆห้อง โดยเน้นบริเวณที่เสียงสะท้อนมากที่สุด ใช้โปรแกรมบันทึกเสียงเพื่อปรับแต่งการตั้งค่าและทดสอบเสียงด้วยอุปกรณ์และการตั้งค่าเหล่านี้คุณก็สามารถสร้างห้องบันทึกเสียงที่ดีในบ้านได้แล้ว